ทางนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกเลยว่าตอนนี้กัมพูชาเลือกไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงแล้วคุณจะมาขอโอกาสกลับมานั่งเจรจาอีก
ครับ
แบบนี้ประเทศไทยคงยอมไม่ได้นะคะแต่ว่าทีนี้หลายคนกังวลเพราะว่าตอนที่เราไปลงนามปฏิญญากันนะคะ
อืม ครับ
เราทำต่อหน้าประธานาธิบดีทรัมป์
ใช่
เรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่ทรัมป์เนี่ยเอามาบีบไทยไหม
อืม
เรื่องของมาตรการกำแพงภาษีนายกบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาบีบนะคะไทยพร้อมจะหาตลาดใหม่ค่ะวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบแปด ที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ แล้วช่วงหนึ่งนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเมื่อวานนี้ได้มีการประชุมสมช.ประเมินสถานการณ์วันนี้ลงนามในปฏิญญาแต่ผู้ลงนามกับเราเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงค่ะเมื่อไม่ปฏิบัติเราก็ต้องกลับมาว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อแล้วทางคุณอนุทินก็บอกว่าตัวของคุณอนุทินเองนะคะร้องเพลง My Way
อืม
ทั้งผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะไปนั่งโต๊ะกับเขาแล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาว่ากันใหม่แบบนี้มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ครับ โอ้โฮ ตอนนั้นเนี่ยลงนามแล้วก็ภาพเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกนะ
เนี่ยต่อหน้าประธานาธิบดีทรัมป์
ใช่
แล้วยังมีประธานอาเซียน
เออ
อันวาอิบราฮิมด้วยนะคะเนี่ยจับไม้จับมือกัน
แล้วกลายเป็นว่ากระดาษที่เซ็นไปเนี่ยมันคืออะไรนะที่บอกว่าจะเดินหน้าเพื่อสร้างสันติภาพแล้วก็กลับมาอยู่ในจุดที่มีสัมพันธไมตรีดีต่อกันเนี่ย
ค่ะ อืมประชาชนไทยกัมพูชาพอได้เห็นภาพนี้เมื่อวันนั้นนะคะเราก็โล่งใจไปแล้วใช่ไหมคะ
เออ ครับ ใช่
มีการถอนอาวุธของทั้งสองฝ่ายแต่ทำไมวันนี้มันกลับมามีการที่ประเทศไทยเนี่ยทหารไปเหยียบทุ่นระเบิดอีกแล้ว
อืม
นี่ก็เลยกลายเป็นว่าสี่ข้อหลักที่มีการพูดคุยตกลงกันกัมพูชาไม่ทำค่ะแต่ว่าประเทศไทยทำครบทุกข้อเราต้องการให้เกิดสันติภาพโดยเร็วที่สุดเมื่อกัมพูชาไม่ทำแล้วจะมาบอกว่าโทษทีโทษทีเดี๋ยวกลับมาทำใหม่ละกันแบบนี้นายกบอกเลยนะคะว่าทำไม่ได้ค่ะ
ครับ อืม ก่อนหน้านี้เราตั้งโต๊ะเจรจากับฝั่งของกัมพูชาไม่รู้กี่รอบแล้วนะ
อาร์ บีซีเจบี
คือนับไม่ถ้วนแล้วอ่ะ
ซีประชุมกันเยอะมากนะคะ
เออ ใช่ครับ ได้ข้อตกลงมาสุดท้ายไม่ปฏิบัติตามเลยนะฮะ นายกยังพูดถึงเรื่องของการเจรจาภาษีการค้าครับ กับสหรัฐนะ เพราะว่าในภาพเมื่อกี้ก็จะเห็นว่านายโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็ไปเป็นพยานในการลงนามของไทยและกัมพูชาด้วยนะฮะ นายกบอกว่าถ้าเกิดสมมุติฝั่งของสหรัฐเนี่ยจะเอาเรื่องนี้หยิบยกขึ้นมา แล้วก็มีการบีบเรื่องกำแพงภาษีว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะไม่เดินหน้าตามข้อตกลงที่เซ็นกันกับกัมพูชาเนี่ยเราจะตั้งกำแพงภาษีเหมือนเดิม
อืม
ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเจรจากับสหรัฐ ถามว่านายกสนใจไหม นายกบอกเลยว่าไม่สนครับ
ค่ะ
ขายประเทศนี้ไม่ได้ก็ไปขายประเทศอื่นเราจะเอาชีวิตเนี่ยฝากเอาไว้ที่ประเทศเดียวไม่ได้เราต้องทำให้จุดแข็งของเราดีลได้กับทั่วโลกถ้าเขาเนี่ยใช้ภาษีมาเราก็ต้องหาตลาดใหม่ส่วนจะมีการชี้แจงกับสหรัฐอเมริกาหรือไม่ในฐานะผู้สังเกตการลงนามในครั้งนั้นทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยตอนนี้กำลังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แล้วก็มีการถามต่อครับว่าขณะนี้มีการเตรียมกำลังทางทหารพร้อมแล้วไหมนายกพยักหน้ารับแล้วก็บอกว่าแน่นอนครับไปฟังเสียงกันครับ
เราจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวฉุดหรือตัวที่ ทำให้เรา ต้องไป เสียเปรียบแล้วก็ทำให้ อธิปไตยของเราเนี่ย ถูก ก้าวล่วงนะ
ทางด้านนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้จัดบรรยายสรุปแก่คณะทูตเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจากกรณีเหตุการณ์ที่มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีหลักฐานชี้ชัดเลยนะคะว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกเอามาติดตั้งใหม่แล้วเป็นการเกิดเหตุต่อเนื่องรอบนี้เป็นรอบที่เจ็ด
อืม
ทหารเสียขาไปเจ็ดนายนะคะ
ครับ
นำมาซึ่งการตั้งคำถามจริงจังของคนไทยบอกว่าจะต้องเกิดการสูญเสียขาอีกกี่ข้าง เหตุการณ์นี้คุณศรีหศักดิ์บอกว่ามีความร้ายแรงค่ะเมื่ออ่านความเห็นในโซเชียลมีเดียต่างๆคุณจะสามารถรับรู้ได้เป็นอย่างดีถึงความกังวลอย่างลึกซึ้งของประชาชนไทยต่อเรื่องนี้ดังนั้นการมาบรรยายวันนี้จะทำให้ทุกคนได้รับทราบถึงรายละเอียดและกระทรวงการต่างประเทศยินดีตอบทุกคำถามและทุกข้อสงสัยของคณะทูตด้วยนะคะ
อืม ครับหลังจากนี้ต้องจับตากันต่อไปนะคือทางฝั่งกัมพูชาจะบอกว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าเนี่ยก็คงจะอ้างไม่ได้เพราะว่าการที่เราไปลงนามนะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับท่านนายกที่ลงนามพร้อมกันกับนายกของกัมพูชาเนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนตุลาแต่ว่าไอ้รั้วลวดหนามที่โดนรื้อออกเนี่ยนะแล้วก็มีการเหมือนกับเอาทุ่นระเบิดใหม่เข้ามาวางหรือไม่เนี่ยมันเป็นช่วงเดือนพฤศจิกา
ค่ะ ใช่ วันที่เก้า
ใช่
แล้วก็เกิดระเบิดวันที่สิบ
อืม
ต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ครับ